สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าช่อง YouTube เซลหญิงโตโยต้าโคราชทุกท่านนะคะ วันนี้หญิงก็มีรถกระบะที่จะมารีวิวให้ลูกค้าดูก็คือจะเป็นกระบะรีโว4ประตูรุ่นสูงนะคะ หรือว่ารุ่น Prerunner นั่นเองค่ะ รุ่นที่จะพามาโชว์วันนี้จะเป็นรุ่น Mid เกียร์ธรรมดา แต่ว่าลูกค้าอาจจะแปลกใจเพราะว่าหน้าตาของคันที่หญิงนำมาโชว์ให้ดูในวันนี้ค่ะ เขาได้มีการตกแต่งเป็นแบบแปลงด้านหน้าเป็น GR Sport เปลี่ยนซุ้มล้อ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กต่างๆ ซึ่งจะมีความสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่คันนี้เลยค่ะ มีความพิเศษก็คือเราได้มีการแปลงตัว GRS-WT ที่เป็นชุดแต่งของแท้ ย้ำว่าของแท้แท้ยังไงก็คือด้านหน้าเนี้ยชุด part อะไหล่ต่างๆอะค่ะ เราสั่งเบิกอะไหล่ของแท้มาติดตั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าต่างๆ ที่เป็นสีเทาแบบนี้ก็ ชายกันชนตัวด้านล่างสีบรอนซ์เงินแบบนี้ค่ะ จะเป็นอะไหล่ part แท้เลย รุ่น Mid นะคะ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะมานะคะ มีการติดตั้งต่อเติมให้ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็มากกว่านั้นคันนี้เราใส่ตัวแผ่นเหล็กกันกระแทกนะคะ ที่เป็น สัญลักษณ์ GR Sport ตัวนี้เราใส่เป็นสีบรอนซ์หรือสีเทาให้ลูกค้าเลยค่ะ คันนี้เรียกได้ว่าจัดเซตมาให้ดูclean ๆแล้วก็มีความเท่หล่อเลยค่ะคันนี้ ถัดมาที่เราจะเห็นได้เลยนะคะ มีการเปลี่ยนตัวเบ้าไฟตัดหมอกไปแล้วเนาะ มันก็จะยาวเป็นชิ้นงานเดียวกันมา พร้อมกันกับในส่วนของตัวซุ้มล้อที่มีการปรับขนาดใหญ่ขึ้น 4 ซุ้มล้อเลย ซึ่งตัวนี้ซุ้มล้อก็เป็นชิ้นงานแท้นะคะ ชิ้นงานแท้จะเป็นดำด้าน ตัวสไตล์ของชิ้นงานนะคะ มันก็จะแนบกับตัวรถแบบนี้เลย แล้วก็เขาก็จะมีความลื่นดำด้านแต่ยังมีความ เงานะคะ มีความลื่น ตัวนี้ก็คือชิ้นงานดีมากๆเลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ให้เราทำสีเป็นสีดำเงาหรือสีเดียวกับตัวรถที่ศูนย์ก็สามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กที่เราได้มีการแต่งไปค่ะ ลูกค้า request มาใส่เป็นล้อแม็กขอบ 20 อัปเกรดในส่วนของตัวยางจากเป็นยางออฟโรดนะคะ ยางคินโตปกติ เปลี่ยนเป็นแบบยางโตโยไทย Open Country ตัวนี้เป็นแบบ RT ออกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยาง 20 ยางโตโยทำให้รถนะคะ ในการขับขี่มีความ นุ่มมากยิ่งขึ้น แนะนำเลยค่ะลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รถที่แต่งออฟโรดแบบนี้ แล้วก็อยากให้มันขับดีด้วยตัวนี้ก็เป็น choice อีก choice หนึ่งทั้งสวยแล้วก็ดีเลยค่ะ แล้วก็ลายล้อแม็กเนี้ยมันก็จะเข้ากันกับตัวยางนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ก็โดยภาพรวมจัดทรงจัดเซตมาให้อย่างดีเลย ได้มีการใส่ตัวปีกนกสีแดงๆ ปีกนกของโยงเราก็ใส่มาพร้อมกันกับทำช่วงล่างที่เราเสริมตัวโช้คเข้าไปนะโช้คจะเป็น Profender นะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่ mono ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการ ขับขี่ให้มันดีมากยิ่งขึ้นช่วงล่างคันนี้ก็บอกได้ว่านอกจากจะสวยแล้วใส่มาครบๆเลยนะคะ ด้านหน้าเราก็ได้มีการทำการยกตัวรถขึ้น 3 นิ้ว เพื่อที่ว่าเราจะทำให้รถมันรองรับในการขับขี่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสูงใหญ่ขึ้น ด้านหน้ายก 3 ด้านหลังยกอีก 2 นิ้วนะคะ ตัวรถมันก็จะ balance กันพอดีเลย ที่ศูนย์เราอะทำได้หลากหลายแบบเลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าถ้าแต่งสไตล์เนี้ยก็แนะนำแบบนี้เลยค่ะ สวยแล้วก็จบนะคะ งานไม่มีปัญหาหลังจากการใช้งานไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมในส่วนของการตกแต่ง แล้วก็ได้มีการทำกระจกมองข้างสีดำตัวอักษรต่างๆ รอบคันตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำเลย เพื่อที่จะให้มัน เข้ากันกับการแต่งที่เป็นสไตล์ขาวดำแบบนี้ สติกเกอร์ต่างๆนำลวดลายแบบนี้มาให้เลยพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้บันไดข้าง จะสังเกตได้ว่าบันไดข้างทรงเดิมๆของโรงงานเราเปลี่ยนออกเราใส่เป็นแบบ LWN แต่ว่าเราเพิ่มตัวแผ่น GR ตรงเนี้ยเข้ามาให้ ก็จะดูสปอร์ต ตัวนี้ใช้งานแข็งแรงมากเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวจะเป็นรอยหรือจะแตกหักอะไรด้วยเลย เพราะว่าเป็นบันไดข้างเหล็กนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามมาดูกันต่อที่ด้านหลังค่ะ ใส่สติกเกอร์ Luggage แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบ ตั้งแต่ด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังสังเกตว่าสไตล์ของรถคันนี้เราแต่งออกมาแบบสวยๆเท่ๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะใส่ตัว roll bar ที่เป็นทรงปืนหรืออะไรเพิ่มก็ request เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเพิ่มเติมเนาะ ตัวนี้ตรงที่ฝากระโปรงท้าย ตรงท้ายกระบะแล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีดำเหมือนกัน มือจับเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย รุ่น Mid ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยพร้อมเซ็นเซอร์ที่กันชนท้ายนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นทรงเดิมของโรงงานนะคะ เพียงแต่ว่าเราได้มีการเปลี่ยนจากสีเทาให้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย คันนี้หล่อมาก จริงๆอะขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะคะ ลูกค้า โดยภาพรวมนะคะคันนี้ เป๊ะจริงๆ แต่ว่าอาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายในการตกแต่งเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่า มันไม่ได้รวมอยู่ในเซ็ตโปรโมชั่นที่เราแถม เพราะว่าถ้าเราแถมเราก็จะมีทั้งชุดที่เป็นหน้าเทียบซุ้มล้อเทียบนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าเอาชุดที่เราแถมมาอัปเกรดเป็นของแท้แบบนี้ก็ได้สวยๆจบแล้วก็หล่อแบบนี้ด้วยเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะรีโวของโตโยต้านะคะ ตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องไปออกรุ่นที่เป็นตัวท็อป1.4 ล้าน 1.5 ล้านแล้วนะคะ ก็คือสามารถนำรุ่น Mid หรือรุ่นเริ่มต้นรุ่น Entry อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแต่งเป็นแบบนี้ได้แล้วนะคะ เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ว่าได้รถสวยหล่อสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หญิงก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเซลล์หญิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ